ไม่จบครับ
เจเป็น JK Streamer เยอะเว้ย
story ต้องจบแต่การแจ้งใบจะไม่จบไม่จบไม่สิ้นครับ
โดนเอาเปรียบตลอดอ่ะ กูบอกให้ลุงเล่นอ่ะโดนเอาเปรียบตลอดอยู่แล้ว
จะแจ้งกันอีกเป็นเดือนนะ
ผมมีนะพี่มีใจด้วย
เต็ม10ให้เท่าตัวเองเท่าไหร่
เห็นไหมเขาบอกแล้วได้
ให้100เลยพี่
มีดหรือไม้
ไม้พี่ไม้
แล้วมีดอ่ะ
มีดก็พอได้พี่แต่ไม่ค่อย
โอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง ใช่ใช่ไอ้นี่คอนโด90รู้แล้วครับขอบคุณครับ
พี่เป้าสวัสดีครับ
คนไทยถ้าพูดกันอย่างเงี้ย
ไหนดูดิ ผม snipe ช่องพี่ตีได้เปล่าวะคนดูผมจะโดนไปในเมืองไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่เปา
เห็นไหมฮะ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเรื่องต่างๆเนี่ย ที่มีการ แจ้งกันเนี่ย ที่มีการแจ้งใบกันเนี่ย มันยังค้างสต็อกอีกเบิ้มเลยครับ พี่บอกทุกคนเลยก่อนเลยนะ มันยังค้างสต็อกอีกเบิ้ม แล้ว ต้องรอเวลาในการตรวจสอบ คิดว่าต่ำๆเป็นเดือนนะ
เป็น โอ้นานโพด
เป็นเดือนครับ เป็นเดือน
รอบที่แล้วผมไม่ได้ตีเขาพูดชื่อโค้ชเขาบอกว่าเป็นชื่อตัวละครที่เขาจะมา
กว่าจะหาหลักฐานกว่าจะหาผู้กระทำผิดกว่าจะหาตัวต่างๆ อีกนานครับ แล้วทุกคนคิดว่า
เขา snipe หมดเลยเหรอคนดูถามพี่ตีดิเขา snipe หมดเลยเหรอทั้งแก๊งเลยเหรอเขา snipe เราทั้งคนทั้งหมดเลยเหรอ
ทุกๆคนน่ะคิดว่าความเสียหายมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แน่นอน
โอ้ตาตีแกพูดไม่ค่อยรู้เรื่องดูตาแม็กด้วยตาแม็กแม่งเดือดกว่าเวลาคำพูดนะตาแม็กแกแบบ
ถ้ายัง ดำเนินการต่อ story ต่อ เพราะว่าเท่าที่ฟังเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่ยังค้างคา
ดูตาแม็กด้วย ดูตาแม็กดีกว่า
ทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เอาพูดตรงๆนะฝั่งผู้ใหญ่ฝั่งเขาอะพูดดีมาก แล้วเขาก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียแล้ว ซึ่งตัวพี่ก็อ่ะโอเค เราก็โอเค ครูเพราะคุยกับผู้ใหญ่ฝั่งเขานะ เขาก็โอเค ซึ่งทุกคนต้อง แยกก่อนนะครับคือเขาก็พยายามที่จะ ห้ามปรามหรือว่าอะไรแล้วทุกคนพยายามกันหมดทุกฝ่ายพยายามกันหมด
บอกแล้วมันมีกลิ่นเว้ยแก๊งมันน่ะมีกลิ่นผมบอกแล้ว
พี่รู้ว่าทุกคนมีอารมณ์กันหมด พี่รู้แชทก็มีอารมณ์หมดแต่พี่ก็เนี่ย พยายามสงบซึ่งตอนที่คุยก็มีอารมณ์ ถามว่ามีอารมณ์เข้ามาไหมก็มีอารมณ์เข้ามา มันไม่ใช่ทุกคนฟัง ทุกคนฟัง เรื่องมันจะมีอีกครับมันจะปะทุอีกมันไม่ได้จบแค่นี้นี่ยังไม่จบ เข้าใจไหมเรื่องมันจะมีอีกแต่แค่มันรอดำเนินการ มันไม่ใช่มีแค่นี้ก็บอกอยู่ มันไม่ได้มีแค่นี้
ไปเล่นอีกคง snipe อีกรอซ้อนเหรอ กูว่าแล้วที่กูมาพวกมึงไม่มาเล่นให้กูนี่
มันจะมีอีก ทุกคนไม่ต้องห่วงเพราะว่าหลังจากนี้
125 ต่อ 35
บอกเลยแล้วกัน story นี้ต้องจบครับ หลังจากนี้จะมีการแจ้งใบกันต่อครับ ไม่จบครับ
เจเป็น JK Streamer เยอะเว้ย
story ต้องจบแต่การแจ้งใบจะไม่จบไม่จบไม่สิ้นครับ
โดนเอาเปรียบตลอดอ่ะ กูบอกให้ลุงเล่นอ่ะโดนเอาเปรียบตลอดอยู่แล้ว
จะแจ้งกันอีกเป็นเดือนครับ
snipe โดนเต็มระบบอยู่แล้ว
อ่ะพี่พูดได้แค่นี้
เพราะตอนนี้ roleplay น้อย
ต่อจากนี้จะไม่ใช่สงครามการเล่นต่อสู้แล้วครับจะเป็นสงครามใบ
อืม
ล้วนๆ
แล้วพอผมใส่เกราะก็
พอใจหรือยังนี่คือสิ่งที่กูพูดได้แค่นี้ อ่ะ
เออต้องงี้แหละ ขอซับได้ไหมลุงเม้นแม่งยังไม่อ่านเลยพี่ตีเนี่ย
มาครับมาครับ อ่ะพี่โนครับ
ครับ อ่ะเอากันยังไงดี
ว่ายูโน่
เอาดิ
อ่ะ BBC ขอตัวแทนครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
อาติ
เอากันยังไงดี
พอเลยครับมันเป็น
เอาตามที่คุยกันได้เลยครับอาติคิดว่าไงครับ
ก็
เย่พูดอร่อยเลยนี่หว่านายนี่เอาตามที่ตี
มีสภาวะปกติแล้วนะ
เสียงแม่งแบบเหมือนแบบพวกตอแหลอะ
ผมปกติ
เดินมาพร้อมตอแหลอะใส่หน้ากากอะหาลุงอะตอนที่ทำผิดอะ
อ่ะ เอากันยังไงดี
ได้ใจก็ใส่เกราะ
ไหน
ล้มปุ๊บซ้ำเลยแหละ
ก็ผมมาขอจบไง
ใช่ครับ
มาขอจบดีครับก็แก๊งมึง snipe กันทั้งคนทุกคน
แต่สิ่งที่เขาต้อง
พี่ชายพี่ชาย
ไงครับ
สิ่งที่เขาต้องเสีย
พี่ชายอยู่ไหมพี่
ใบนี่คือเขาต้องเสียไหมครับพี่โน
ได้ครับ
เสียครับ
ต้องเสียไฟกับเสีย
ที่สำคัญครับ
เสียคนด้วยครับเสียคนด้วย เสียคนเล่นด้วยครับผม
โอเคครับ
ที่ทำผิดกฎ
อ่ะทางฝั่งธนาคารโอเคนะครับ
ได้
ยินยอมนะครับ
กี่ไฟกี่เอ็มอ่ะพี่เพราะผมว่า
ยืนยันให้หน่อยครับ
จะโดนแทงกัน
แต่คือที่เราคุยกันว่า
จะโดนแทงแบบ
เรื่องการแจ้งก็ยังดำเนินการต่อนะครับถูกต้องไหมครับ
แล้วไม่อยู่ของป่วยครับ
ทั้งสองฝั่ง
แย่
เนี่ยคุยกันได้เลยตอนเนี้ย
เอางี้ทาง
ก็พวกผม
JK ว่าไงบ้างครับเอออาติว่าไง
ก็เต็มระบบก็ครับ พวกผมแม่ง
ว่าไงคือยังไงครับหมายถึง
บาร์บีคอนแม่ง
เราจะยุติกันไหม
ยุติครับยุติแค่ตีแป๊บหนึ่งแล้วก็แจ้งใบกันไปครับ
เรื่องการแจ้งด้วย
มาหน้าแรงก็บอก
ไว้
story ด้วยมันจะได้ไม่เสียหายกันไปมากกว่านี้
นี่ โอ้อะไรของมึงนี่ไพ่ดิโอ้โห
ผมมองว่าที่ BBC ที่ผมรับเรื่องมาคือ BBC ค้างคาใจกับตรงใบมากกว่าพวกผมไม่ใช่เหรอครับ ที่มันล่าช้าหรือว่าที่มัน
ฮะ ไม่ใช่ ตอนนี้ก็คือผมคือจากการที่มาคุยเนี่ยคือ fail เรื่องแอดมินถูกไหม
ไม่เชื่อ เย่ fail เรื่องแอดมิน
ไม่ได้ค้างคาเรื่องใบนะ ค้างคาเรื่องแอดมินการตัดสินของแอดมิน เออ ผมก็เลยมาขอจบเพราะว่าคือตอนที่ถ้าเล่นยิ่งเล่นไปเนี่ย มันมีแต่เสียกับเสีย
เสียได้ไหมเสียไม่ได้หรอก
เรื่องใบครับ
เพราะว่าตอตตี้เสียไม่ได้โดนใบเหลืองไปแล้ว
JK ว่าไงอะครับ ถ้า JK ยุติผมก็ยุติเหมือนกัน
ผม
หมายถึงว่าที่
เอา
แจ้งแจ้งอยู่นะ
BBC เอา BBC คุยกันก่อนไหมครับ เดี๋ยวผมไม่ได้ไปคุยกับน้องๆผมเหมือนกัน
เออ
เอางี้ดีกว่าพี่คือผมก็คือคุย ก็คือถ้าเกิดสมมติว่า JK ยืนยันที่จะแจ้งต่อ
ฟัง
ผมก็จะดำเนินการต่อถ้าเกิดกับการคือถ้ายุติตรงนี้ก็คือจบกันแค่ตรงนี้ทุกเคสก็คือยกเลิกหมดเลย
ครับครึ่งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่า JK ยินยอมตรงนี้ผมก็ยินยอมครับ
ห้า
เอาตามนี้เลย
ผมขอ5ครับ เพราะว่าเรื่องสะสมครับ ไหนจะมาพูดแซะเรื่องโพสต์เรื่องโตบาร์สะสมมาหลายเรื่องครับ ชนรถผมอีก
สี่ไฟก็ได้หลุยได้ไหมครับ
5ครับขอ5ครับ
สภาในมุมสภานะ จริง มันอันนี้ไม่ได้เข้าข้างกันนะ มันสะสมจริง
จริง ๆ ครับผมก็เห็นนะ
ก็
พี่ต๊อดโท
ในมุมสภาก็เลยให้5แต่เดี๋ยวผู้แพ้สภาช่วยล้านหนึ่ง
ผมว่าไม่โอ้โห ผมว่าไม่ต้องช่วย
พี่ต้าครับเขาเป็นคนกระทำนะครับ
อย่าเล่นห้านะ
พี่ต้ามารับผิดชอบทำไม
ไม่อยากให้เพิ่มไปเป็นอยากให้เพิ่มไปเป็น4 ล้านไง
เขาเข้าใจพี่จะช่วยนะครับ แต่เขาแบบหาเรื่องไปทั่วเลยครับ แบบ
เอาเงินเล่น 3 ล้านเท่าเดิม
ไม่หยุด
ไม่อยากให้พิเศษเพิ่ม1 ล้านเนี่ยสำหรับผู้ชนะนี่
เออ ก็ได้เงินฟรีจากสภาแค่นั้นเอง
ก็เป็น4ไง
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเริ่มเลยครับ
4 ล้าน 4ไฟได้ไหมครับพี่ตา
ผมอยากให้เล่น
หรือว่าไม่ได้ครับ
อยากให้เล่น5ครับ
ได้ครับได้ครับพี่ตา
จะได้
โอเค
เดี๋ยวไอ้โค้ดมันนี่ก่อนเริ่มเลยอะไรตี 1กว่าแล้ว
ไม่ผมอยากเริ่มเลยครับ มันตอนเนี้ย
อ๋อมันจะได้จบ
โดนแทงอ่ะ
มันจะได้จบไปเลยใช่ไหมครับ
ประกาศเริ่มไม่มีคนเอาไม่มีการเอาคนเข้าเอาคนออก
ในมุมสภาถ้าตกลงไม่ได้มันเป็น3 ชั่วโมงหลังจากนี้อยู่แล้ว แล้วสภาก็ไม่ได้บังคับแล้วว่าตี 3ตี 4จะเจอกันอีกทีก็คือ สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวออกสภาแล้วก็ไปเจอกันเลยครับ นัดไฟเลยครับอยากเล่นเลยครับ
นัดไฟเลยมันไม่ต้องไฟก็ได้หรือถ้าจะเล่นตีดีๆก็ตีพรุ่งนี้นั่นแหละ ถูกไหมล่ะ พี่ไม่อยู่ให้ไม่มีใครตีหรอก
ก็กระทืบฟรีไง
ไม่มีใครอยู่หรอก
ผมอยากด่าครับ
อ๋ออยากได้งานเก็บตัวหลุดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่อยากด่า
โอ้สกอร์ก็ไม่ได้ไม่เก็บทำไมอ๋ออยากบัฟเฉย
ใช่ครับใช่ครับพี่ตา
ของเหลือครับอยากด่าเดี๋ยว
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
พอดีน้องๆว่างกันเยอะด้วย
3 ชั่วโมง3 ชั่วมันได้3 ชั่วโมงตี 1ตี 2ตี 3ตี 4นะได้ก็
ได้ครับรอได้รอได้
ตี 4
โอเคครับโอเคครับ
แล้วก็ไฟท์ที่สภาจะนัดเป็นไฟท์แรกจริงๆก็คือ สองทุ่มครึ่งแต่ให้รู้ไปว่าตี 4อ่ะโดนส้นตีนได้แล้วนะแต่ไม่ได้รับสกอร์ให้
ได้ครับ แล้วก็
ก็
คือกลางวันก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่ตา
ได้แต่ว่าต้องเช็คหมอเช็คตำรวจดีๆนะ
เตือนว่าดูหมอดูอะไรดีๆจะอุ้มขึ้นอะไรมันอยู่ที่จำนวน
มันใช้หมอเท่าไหร่อะครับพี่ตา
เนี่ยพี่เดี๋ยวอีก3 ชั่วโมงเริ่มนะครับ
ไม่แน่ใจว่าใช้หมอเท่าไหร่วะคือตีกันอะวัน
3ไหมครับ
หมอ5หรือเปล่า
เดี๋ยวก็ไปดูเรื่องของอุ้มศพรวมถึงเอาขึ้นเคลื่อนย้ายอะไรพวกนี้ด้วยนะ มันโดนใบกันฟรีๆนะกับแค่อยากด่าเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพี่
เดี๋ยวพวกเรื่องพวกนั้นพวกผมน่าจะระวังกันเองครับ
อยากให้ดูดีๆกันนะ
งั้นเก็บตัวหลุด
เล่นกัน
ไปก่อนไหมล่ะเอาไหม
อะไรอะไรพี่ต้าว
แต่ผมก็อยากคุยให้จบครับพี่ตอนแรกผมก็
มันจะจบจริงๆเหรอ
ไม่หมายถึงเรื่องไอ้เนี่ยพี่เรื่องไอ้ตอนที่ผมโดนให้ว่าไม่ตี
พี่ต๊อด555
ผมก็อยาก
ใครก็คนในแก๊งที่นี่แหละ
บางทีผมก็
วันนี้แหละ
เยอะครับแล้วแบบ พี่เปลี่ยน mindset แล้วพวกผม ก็มีนิดนึงอ่ะพี่ที่แบบนอยอ่ะ
พี่ตาผมว่าเพิ่มวงเงินเพิ่มไฟอะไรให้มันแบบเคลียร์ให้มันแผลๆไปจบไปเลยไม่ดีกว่าหรอพี่ตา
ก็นี่แหละไฟมันได้5 ล้านอยู่แล้วไฟมันได้5 ล้านอยู่แล้ว ส่วนจำนวนเงินก็แหละจริงๆก็ไม่ได้เป็นลดค่าใช้จ่ายเขาด้วยนะพี่กลับเพิ่มให้เปล่าๆด้วย
พี่ต้าครับผมอยากรู้ว่าถ้าอย่างนั้นช่วงที่ปล่อยให้ตีใช่ไหมครับแล้วแบบว่ามันจะมีเรื่องของ cooldown หรืออะไรที่หยุดไหมครับก่อนที่แบบว่าจะเริ่มตีนัดไฟครับหรือว่าก็ได้เรื่อยๆเลย จนถึงแบบประกาศ ที่ผมพูดเนี่ยผมหมายถึงว่าการเซตของผมนี่ก็จะได้แค่ช่วงหลังรีที่มี cooldown 30 นาที
30 นาที
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แม่ก็ต้องแอบไปเซ็ตเอาถ้าเบิร์ในกรณีที่เขาเจอไหนแล้วกระทืบนั่นนะ
อันนี้ก็
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมีหลายแก๊งมาถามผมแบบนี้ว่ามันทำได้ไหมก็ต้องทำไป
กูแหลม
ผมไม่ได้นับสกอร์ให้แต่ถ้าเผื่อไปทำเนี่ย ในมุมนายกในมุมสภาก็ไม่ได้
คนดูไอ้เก็ตด่าเมืองเต็มเลยสงสัยอิจฉาไม่มีคนไปเล่นเมือง ปล่อยโสปล่อยโสปล่อยโส
ถ้าถามว่าทำไหมไม่อยากให้ทำหรอกแต่ถ้าเผื่อมันเจอกันจริงๆมันต้องกระทืบกันอ่ะมันก็เป็นเรื่องของ
ที่นี่มัน
ที่เราทำกันได้มันก็ไม่ถือว่า
ที่นี่มันบอกตามเพลงแล้วกัน ที่นี่มันที่ไหน
อะไหมถ้าผมไม่เป็นเดี๋ยวไปเล่นไม่ไปลูปมาเอาให้ผม3 M มาเดี๋ยวผมไม่ไปลูป
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
แล้วก็ไอ้หลุยนี่เสียเยอะปะเนี่ยดู